อีกสิบสามกิโลถึงแม่สอด เนินพิศวงห้าร้อยเมตร ตรงนี้ก็มีเนินพิศวง สูง จุดเริ่มต้น เนินพิศวง นี่เรากำลังเดินอ้อมมาตลาดริมเมย นะครับมี ของเก่าเป็นตลาดของเก่า เยอะแยะ นี่เป็นเก้าอี้นั่งในเรือ แม่ค้าขาย ปลาแห้ง นะครับแม่น้ำเมยอยู่ข้างหน้านะครับ นี่เราเราเดินอ้อมลงมาด้านข้างตลาด ตลาดริมเมยครับฝั่ง ไทยก็เป็นฝั่งแม่สอด ฝั่งตรงข้ามก็เป็นฝั่งเมียวดีของพม่า บรรยากาศที่จอดรถตลาดริมเมยครับตลาดริมเมยก็จะมีแผง ขายสินค้าอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเมย เป็นส่วนใหญ่เป็นอาหารทะเลแห้ง โอ้ปลาหลดน่ากินมากเลย ปลาหลดเป็นอาหารทะเล <laughs> กุ้งแห้ง แตงโมลูกโตๆ ปลาหลดนี่ไม่แน่ใจว่าเอามาจากทะเลอะไร เออ โอ้ พออยากได้ปลาหลดไปปิ้งเออเอาไปปิ้งได้อันนี้นะ เออเขาท่าอยู่เขาท่าอยากไปปิ้งตอนเย็น
ဟိုထားလေရှမီလာ
มีกระเทียมพม่า
မင်္ဂလာဆောင် เมียวดีမှာပွဲလက်ထောက်မှာတခါ
โอ้บุหรี่ กุ้ง เครื่องดื่ม บุหรี่เยอะมากครับ กุ้งสดกุ้งสดปูม้า โอ้กุ้งแม่น้ำ หอยแครงเบอร์ใหญ่มาก เครื่องดื่มเยอะมากบุหรี่ อาหารทะเล อือกุ้งล้อปเตอร์ หลังจากไปตลาดริมเมยฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของสะพานข้ามแม่น้ำเมยเป็น ตลาดนัดนะครับ เป็นตลาดไทย นะครับหน้าตาแม่ค้าจะเป็นหน้าตา ไทยๆเป็นส่วนมากนะครับ แต่ฝั่งริมเมยเป็นหน้าตาของต่างชาติ แต่ว่า ลูกค้าคนที่มาเดินตลาดส่วนใหญ่น่าจะเป็น คนพม่าจะเป็นส่วนมาก ก็คล้ายๆกับตลาดนัดทางหลายๆ จังหวัดทางบ้านเรานะครับ ขายของกินของใช้ผลไม้ ทั่วๆไปนะครับ ไปเจอกุ้งแม่น้ำอยู่ตลาดริมเมยแล้ว อยากรู้ว่าที่ตลาดนัดนี้มันจะมีกุ้งแม่น้ำมีหอยแครงย่างหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันครับ
ยกกุ้งให้หน่อย
กุ้ง
หยิบเลยไม่ให้หยิบเจ้าผมเจ้าของร้านเอง
โลเท่าไหร่นี่สี่ร้อยห้าสิบ
เนี่ยอาโก
เออ
อาโกอาโกร้านเลยเลย
อืม
เอาว่าพี่นี่บอกพี่ ของทะเลเยอะแยะ
นั่นน่ะ
สามตัวบอกกิโลกว่า
สามตัวโล
แถมแถมแถมตัวหนึ่ง
พอพอพอ มันแข็ง เนื้อมันแข็ง อืม
เอาแทนน้ำแข็งให้หน่อย โอเค
ปูปี
เอ อเออ
thank you thank you
ผมมาซื้อที่หนึ่งยี่สิบ
แถมแถมแถม
อืมแถมตัวน้อยสองตัว
เอาน้ำแข็งใส่ให้ด้วยสิเนี่ย
ซื้อมาให้แขกบ้างเขามาบ้างเขาสั่งซื้อบ้างอะไรนะ
พอแล้วเชื่อ
ไม่เอาครับไม่เอา เด็กลูกลูกลูกเต้ากินบ่อย ไม่เบื่อ มันแพง
ครับอันนี้กุ้งล้อปเตอร์นะครับกุ้งล้อปเตอร์ที่เราซื้อมาจากตลาดริมเมย เป็นกุ้งที่นำเข้ามาจากเมืองมะละแหม่งนะครับ ประเทศพม่าเข้ามาทางเมียวดี เขาก็จะมาวางขายอยู่ตรงริมฝั่งที่ ตลาดริมเมยนะครับเนี่ยเห็นไหมนี่โลละเจ็ดร้อยบาทนะครับตัวโตมากโลนึงได้สามตัวนะครับ เขาเดี๋ยวนี้เขาจะมีการตรวจนะครับตรวจว่าข้างในมีตะกั่วมีอะไรไหม มีเครื่องมือตรวจเหมือนอยู่สนามบินนะครับ ดูเตาปิ้งดูดูดูความใหญ่ความโตนะครับเนี่ยความกว้างของเตาปิ้งเรานี่คือขนาดนี้นะฮะเป็นเตาปิ้งปิกนิกนะครับเราก็ ดู ดูความใหญ่ของกุ้งนะครับความยาวครับโอ้ร้อนมากครับสุกสุกไปข้างนึงแล้วครับโอ้ร้อนมาก เนี่ยเห็นไหม เนี่ย แป๊บเดียวสุกนะครับเห็นไหม นี่กุ้งตัวโตๆเราใช้เป็นเตาปิ้งย่างง่ายๆนะครับใช้ ใช้แก๊สกระป๋องนะครับใช้แก๊สกระป๋องเสียบเข้าไปเราก็เปิดมามันมีปิ้งย่างหรือว่าอยากจะ กินที่เป็นแบบบาร์บีคิวมันก็จะมีเป็นเป็นกระทะนะครับมาวางเป็นรูปสี่เหลี่ยมลักษณะเดียวกัน นะครับเอามาทำเป็นปิ้งย่างบาร์บีคิวได้แต่นี้เราทำเป็นเป็นย่างอย่างเดียวนะครับ มันจะมีแผงเป็นสแตนเลสข้างในความร้อนก็ขึ้นมานะครับ เนี่ย
นี่หายังไง
นะครับ นี่เราพลิกสองด้านก็สุกเลย นะครับตัวโตไหมครับเนี่ยโลเจ็ดร้อยบาทนะครับ หาซื้อยากมากถ้าเป็นที่แถว ตลาด ที่แถวสมุทรสาครนี่นี่ประมาณโลนึงพันเจ็ดร้อยบาทนะครับแต่นี่ เราได้กินชิวๆกิโลละเจ็ดร้อยบาทครับสวัสดีครับ
ส่งให้ดี